ออค่ะเหมื่อส่งค่ะเหมื่อส่งพี่น้องเขากูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะออค่ะในวิดีโอตัวในค่ะเนาะเตมาสอนปันอีกได้ค่ะ ก่อนที่เข้าสอนเนาะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะออค่ะ เมื่อเร็วสอนถึงตัวแพทย์เสียงขาดค่ะเนาะการสอนค่ะการสอนไม่เอิร์ดในค่ะเนาะ ออค่ะสิบดีข้อหกค่ะเนาะญาติสอนนันตาเพชรเยิด ญาติสอนนันตาเพชรยากเยิด ญาติสองนันตาเพชรจำเยิด ญาติสองนันตาเพชรจำนาเยิดญาติสองนันตาเพชรจำเตเยิดญาติสองนันตาเพชรได้ขึ้นเยิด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 ข้อเจ็ด ตาเตสองนันตาเพชรเติดตาเตสองนันตาเพชรยากเติดตาเตสองนันตาเพชรจำเติดตาเตสองนันตาเพชรจำนาเติดตาเตสองนันตาเพชรจำเติดตาเตสองนันตาเพชรได้ขึ้นเติด เติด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 ข้อเจ็ดข้อแปดทาเตสองนันตาเพชรเทิดทาเตสองนันตาเพชรยากเถิดทาเตสองนันตาเพชรจำเทิดทาเตสองนันตาเพชรจำนาเทิดทาเตสองนันตาเพชรจำเทิดเทิดทาเตสองนันตาเพชรได้ขึ้นเทิด เทิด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  ข้อเก้านาเตสองนันตาเพชรเนืดนาเตสองนันตาเพชรยากเนืดนาเตสองนันตาเพชรจำเนืดนาเตสองนันตาเพชรจำนาเนืดนาเตสองนันตาเพชรจำเทิดเนืดนาเตสองนันตาเพชรได้ขึ้นเนืด เนืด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  ข้อสิบปาเตสองนันตาเพชรเปิดปาเตสองนันตาเพชรยากเปิดปาเตสองนันตาเพชรจำเปิดปาเตสองนันตาเพชรจำนาเปิดปาเตสองนันตาเพชรจำเดิมเปิดปาเตสองนันตาเพชรได้ขึ้นเปิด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  ออกคาหลวงเงาหนังก้ามคันนอก เยิด เยิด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  เยิด ข้อเจ็ดเติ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 ด ข้อแปดเทิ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 ดข้อเก้าเนิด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 ข้อสิบ เปิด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  ออกค่ะลองเงาหนังกำคันนอก เยิด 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 เยิดข้อเจ็ด เติด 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 ข้อแปดคันนอกเทิด เทิด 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 ข้อเก้าเนิด เนิด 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 เนิดข้อสิบ ပိူတ် ပိူတ်ႇ ပိူတ်ႈ ပိူတ်း ပိူတ်ႉ ပိူတ်ႊ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းၵမ်းသွင်ၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းၵၼ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ တွၼ်ႈတႃႇတေလႆႈႁၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁဝ်းၶဝ်လူင်းဝႆႉပၼ် ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႉလႂ်ၶႂ်ႈလႆႈပပ်ႉလိၵ်ႈတႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈမီးပၼ်ယူႇၶႃႈ။ ႁႂ်ႈႁႂ်ႈၸွႆႈၵႃႈသွၼ်လႄႈ ၵႃႈထၢႆႇပပ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႉလႂ်ၶႂ်ႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ တွင်ႈတၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးထၢမ်ၵၼ်လႆႈၶႃႈ ၵေႃႈမီးပပ်ႉလိၵ်ႈတႆးပၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်မႃးသွၼ်ၵဝ်ႇ ဢၼ်မႃးသွၼ်မႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇ ယိၼ်းလီပၼ်ႁႅင်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။